ก็นี่นะครับ ก็ขอดูขอแบ่งก็แบ่งให้ได้ ตัวไหนมี มากกว่าหนึ่งตัวสองตัว ก็แบ่งให้ได้ ตัวนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งครับ เอ็น บี สี่สามศูนย์ เอช นะครับ ลานแท้นะครับ ดึงเบาแท้ ถังก็ถังแท้ครับ ชุดหางครับ หางตรงรุ่นนะ แฮนด์เร่งมือเร่ง ก็สภาพยังสวยอยู่ ชุดหาง บางย่าใส่ของใหม่มากีต้าให้ มันไม่มีมาหัวเกียร์ เดิมงานเก็บผมทำเก็บสะสมไว้ เครื่องไม่ได้ผ่านะครับ เครื่องเดิมเลย แค่ล้างทำความสะอาด ก็โอเคครับ เนี่ย แบ่งได้ก็แบ่งครับ กล้าขอกล้าให้ ไม่ว่ากัน ของอย่างนี้แบ่งกันเล่น แบ่งกันชม หาที่ไหนไม่ได้ก็มาถูกทางแล้วครับ โอเคครับผมอ๋อนี่คือ ลูกสูบนะครับ ลายเส้นยังอยู่เลยนะครับ สวยๆใสๆเลยครับ มือเดียวก็หมุนยากอีกทีนี้ เดี๋ยวส่องข้างในให้ดู ครับ ข้างในไม่มีรอยนะครับ ยืนยันเลยว่าไม่มีรอยเด็ดขาด อ่ะ พามาดูตัวโรบิ้นนะครับ เอ็น บี สี่สามศูนย์ เอช ตัวนี้เป็นลานดึงเบานะครับ ตัวเครื่องเอามาแค่ล้างทำความสะอาดนะครับ ชุดหางเดิมนะครับ ชุดนี้ ชุดหางลื่นนะครับ ชุดนี้ ตัวเครื่องล้างทำความสะอาดล้างคาบูนะครับ ซีลยังดีครับ ไม่ได้เปลี่ยนได้อะไร ก็ตัวเครื่องไม่แกะนะครับ เสื้อลูกถอดดูถ้อยเสีย สวยครับ สองทางหัวเทียนก็สภาพสวยอยู่แล้วครับ ชุดนี้ เครื่องกำลังเครื่องก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ กำลังยังแน่นเลยครับ คาบูยังสภาพสวยดีครับ เป็นลูกเร่งดำนะครับ คาบูตัวนี้ก็มาลองฟังเสียงดู ทั่วรอดท่อก็เป็นท่อแท้นะครับ ตัวถังเป็นถังแท้นะครับ ถังเต็มใบ ตัวเครื่องเสื้อสูบเป็นรหัสหกครับ ไม่ได้แกะเครื่องเดิมๆ standard ก็ลองฟังเสียงกันดูครับ